สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดประชานะครับ อาจารย์ให้ข้อมูลชุดสองตัว มาเป็นแนวทางสองชุดนะครับ ได้แก่ สี่แปด กับ แปดสี่ ทุกท่าน สี่แปด กับ แปดสี่ ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ ต่อมาจะเป็นชุดสรุปด้านบนด้านล่างของ อ พี งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ใบฝั่งทางซ้าย แนวทางบนของอาจารย์ไม่มี ห้าหก นะครับ แล้วก็ด้านล่างไม่มี สามหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหก เดือนเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปบนของอาจารย์มี สี่สอง สี่แปด เก้าสอง เก้าแปด สรุปด้านล่างมี หกศูนย์ หกสอง เก้าศูนย์ แล้วก็ เก้าสอง ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างของแอดหนูผีพเนจรนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ศูนย์ ชุดสองตัวของอาจารย์ทำได้สามชุด มี หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วก็ แปดศูนย์ วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ สิบหก กันยายน มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูล ด้านบนนะครับ สองตัวของอาจารย์ มี สี่แปด เก้าแปด ห้าแปด แล้วก็ สองแปด สามตัวได้ สองสี่แปด สองเก้าแปด แล้วก็ สองห้าแปด ทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลข แปด ตัวเดียว แนวทางของแอดหนูผีพเนจรนะครับ สรุปผลคำนวณ ต่อมาจะเป็นชุดสรุป สองตัวด้านล่างนะครับของแอดมิดอาจารย์คำนวณได้ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางคู่ล่างของแอดแสงเดือนนะครับ อาจารย์คำนวณได้ เจ็ด สาม ห้า หก สี่ เจ็ด เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ห้า สี่ แล้วก็ สอง เจ็ด นะครับ วันที่ สิบหก เดือนเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาก็จะเป็นชุดเน้นนะครับ อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง สี่ ชุด มี เก้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด ส่วนใบนี้อาจารย์บอกว่าล่างวัดใจนะครับ ได้ ห้า หก ชุดเดียวนะครับ ห้า หก ชุดเดียว มาต่อกันที่แนวทางของแอดปกเขียวนะครับ สั่งมาด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ส่วนด้านบนนั้นจะเป็นสูตรคำนวณสนด้านบนนะครับ ข้อมูลด้านล่างจะอยู่ด้านล่างทุกท่าน สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางของแอดปกเขียว ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นคำนวณได้หนึ่งกับสองนะครับ เลขหนึ่งมาทุกท่าน แต่ว่าชุดสองตัวไม่มีสามหนึ่งนะครับ ไม่มีสามหนึ่ง ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นหนึ่งศูนย์กับหนึ่งแปดนะครับ งวดก่อนหน้านั้นตัวเด่นตัวเด่นก็เข้านะครับ มีเลขสามทุกท่านลงไปด้านล่าง งวดที่ออกหกสาม สามงวดหลังสุดตัวเด่นเข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับสองตัวสามตัวก็มีเข้ามีหลุด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ฝั่งทางขวามือ ตามนี้นะครับ ข้อมูลขนมไทย งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ ห้า กับ หก นะครับ ห้า กับ หก สองตัวก็จะมี ห้า สี่ ห้า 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 หก หก สี่ แล้วก็ หก หก นะครับ สามตัวให้มาเป็นแนวทาง สองชุดทุกท่าน ได้ เจ็ด สี่ ห้า กับ เก้า สี่ ห้า นะครับ เจ็ด สี่ ห้า กับ เก้า สี่ ห้า แนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดไต้ฟ้าใครรอใครตามอยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลขสี่นะครับ หวยออกสามห้าหกสามหนึ่ง สูตรของอาจารย์หลุดติดกันสองงวดนะครับ ทางโดยเลขห้างวดหลังสุดมีเข้ามีหลุด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับใบนี้ทุกท่าน ของแท้แน่นอนนะครับใบแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สองนะครับคำนวณได้สอง ข้อมูลชุดสองตัว คำนวณได้สองสี่สองห้าสองหกสองแปดแล้วก็สองเก้า สองสี่สองห้า สองหก สองแปดแล้วก็สองเก้านะครับ แนวทางของแอดไต้ฟ้า สิบหกเดือนเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ใบแท้ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง ข้อมูลด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับด้านบน อาจารย์คำนวณได้แปดห้าสามชุดเดียวนะครับด้านล่างมีสามสองกับสามเก้า ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดพนัชกรนะครับหรือว่าแอดนอหนูรู้เรื่อง งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายชุดสามตัวของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน คำนวณได้ห้าสามหกนะครับ ก็เข้าเป็นตัวกลับ หวยออกสามห้าหกสามหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับสิบหกเดือนเก้า ชุดเต็มของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยนะครับ คำนวณได้ตามที่เห็นทุกท่านโดยรวมก็ประมาณแปดชุดนะครับแปดชุด แล้วก็ข้อมูลสองตัวอยู่ด้านล่างนะครับมีหนึ่งแปด หนึ่งเก้า ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า แนวทางของแอดพนัชกร หรือว่าแอดนอหนูรู้เรื่องนะครับใบแท้ ต่อมาใครรอแนวทางใบลับมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาสามหนึ่งตรงๆทุกท่านหวยออกสามห้าหกสามหนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นหกห้าก็ไปด้านบนตรงๆ งวดที่ออกแปดหกห้าหกสาม สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับด้านบนฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ ห้าสี่นะครับห้าสี่ ตามนี้ครับใครรอแนวทางใบลับสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ชุดสองตัวคำนวณได้ห้าสี่ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับงวดที่ผ่านมา คำนวณได้สามแปดหกนะครับผิดไปตัวเดียวทุกท่าน หวยออกสามห้าหกนะครับ ทางเดินเลขสองงวดหลังสุดก็ตามที่เห็น งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ดแปดหนึ่งทุกท่านเจ็ดแปดหนึ่ง ตามนี้ครับแนวทางใบรับ มีสองตัวแล้วก็สามตัวทุกท่านเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับเป็นเพียงแนวทาง สามตัวนี้อย่าลืมตัดด้วยนะครับ มาต่อกันที่ แนวทางเน้นล่างของอาจารย์ปรีชางวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ชุดเดียวที่อาจารย์ชอบก็คือห้าหนึ่ง ผิดไปตัวเดียวทุกท่านงวดก่อนนั้นนั้นนี่หลุดไปบน สำหรับงวดใหม่นะครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เก้า ชุดเดียวที่ชอบก็คือเก้าหนึ่งนะครับส่วนชุดกันนั้นคือเก้าแปดทุกท่าน มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเน้นด้านบน เน้นด้านบนของอาจารย์งวดก่อนตัวเด่นคำนวณได้สามนะครับสามเข้าหลักร้อย สามตัวคำนวณได้ห้าแปดสาม ผิดไปตัวเดียวนะครับ งวดก่อนหน้านั้นตัวเด่นของอาจารย์ก็เข้านะครับ คำนวณได้เลขแปดไปหลักร้อยนะครับงวดที่ออกแปดหกห้าหกสาม สำหรับงวดใหม่นะครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สอง สามตัว มีห้าหกสองกับสี่ห้าสองนะครับ ห้าหกสองกับสี่ห้าสอง สองตัวที่ชอบก็คือหกสองนะครับ ส่วนชุดกันนี้ได้ห้าสองทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ปรีชา ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ